สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ยังพามาติดตามเจ้าปีศาจหรือว่าปีศาจไขลานครับ ขับโดยหัวหน้าจรวยจรวยล่ะอ่ะมาดูงานหลวงครับ ไปถึงไหนแล้ว ไม่ได้แวะมาหาสองวันครับ ไปถึงไหนแล้ว น้ำก็ยังอุดมสมบูรณ์ครับ ยังเต็มเหมือนเดิม ขี้โคลนก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมครับ แต่ทางนี้เริ่มจะไม่มีขี้โคลนแล้วนะ ฝั่งนี้เริ่มจะมีดินแห้งให้เห็นแล้วนี่นู่นดูสภาพเจ้าปีศาจมอมแมมไปหมดเลย วันนี้จะทำอะไรต่ออ่ะบรรยากาศยามเช้าเช้าสดชื่นเสมอ ดูครับนี่ครึมอีกแล้วครับครึมอีกแล้วท้องฟ้าอ่ะนี่เหมือนว่าจะล้วงดินข้างล่างขึ้นมานะฮะล้วงดินข้างล่างขึ้นมาโอ้น้ำก็ยังซึมเนาะถามว่าช่วงนี้โอ้ยโอ้โหเดินลุยอย่างกับสไลเดอร์เลยถามว่าช่วงนี้บ้านผมฝนตกไหมตกครับแต่น้อยลงไม่เหมือนเมื่อก่อนทุกวันนี้ชักเริ่มน้อยลงครับน้อยลงเขาว่าจะแล้งอีกเดือนหนึ่งครับประมาณกลางเดือนนี้ยันถึงกลางเดือนหน้ากรกฎาว่าจะแล้งอะอ่ะวันนี้จะทำอะไรเรามาติดตามโอ้ฟันเจ้าปีศาจเอาอันทู่ไว้ตรงกลางฮะส่วนอันแหลมๆเอาไว้ด้านข้างนี่เวลากินจะได้กินเสมอกันฟันและพักพวกทีมงานไปไหนเอ้ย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 เอาแล้วมาถึงก็เอาแล้วเอาแล้วขอให้ตั้งตัวสักหน่อยไม่ได้เลยเห็นหน้ากันปุ๊บนี่เอากันเลยทีมงานหกล้อดำกับเจ้าส้มเช้งไปตักดินนะฮะอีกที่หนึ่งวันนี้ก็เลยฉายเดียวเลยพออโจ้ยเราหรือหัวหน้าโจ้ยเราฮะวันนี้ฉายเดียวครับฉายเดียวจะเดินไปทำอะไรอ้าวย้ายท่อสูบซิ่งใหม่แล้วฮะเอาไว้ตรงนี้เลยโอ้โหนี่ท่อสูบซิ่งเอาไว้ตรงนี้เลยครับเอาไว้ที่เดิมนี่มันเกะกะเดี๋ยวเผื่อหกล้อดำวิ่งไปปุ๊บมานี่มันจะลำบากยากเอาไว้ทางนี้เลยนี่แล้วค่อยปล่อยน้ำสูบค่อยปล่อยน้ำมาไว้ที่นี่ที่เดียวปล่อยน้ำโอ้โหหัวหน้างานนี้ คุมแล้วโอ้โห อ่ะเริ่มเปิดนะเริ่มเปิดแล้วครับ เปิดให้น้ำมันไหลลงไปฮะนู้น แสดงว่าตรงนู้นต้องล้วงดินขึ้นมาแน่ให้มันลึก ให้น้ำไปรวมอยู่ตรงนั้นที่เดียวฮะ นี่ เริ่มเปิดระบายน้ำแล้วครับ เริ่มเปิดระบายอ้าวอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเนาะเนาะ <laughs> อยากจะให้ผมเปื้อนเหมือนเจ้าปีศาจหรือไง สภาพเจ้าปีศาจได้ดูไม่จืดเลยตอนนี้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหชุดนี้ชุดใหญ่ ตาอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบมีสวิงด้วย มีหมุนอีกรอบหนึ่งด้วยเนี่ย เอาเข้าไปครับเอาเข้าไป อยู่คนเดียวเหงาไงวันนี้ ไม่มีเพื่อนแกล้งเพื่อนแย่ไง มาไล่น้ำครับไล่น้ำ ไล่ลงไปนู่นนะ ไปจนถึงท่อซิ่งนะแล้วค่อยสูบน้ำอีกทีหนึ่ง ดูอย่างนี้ก็ชื่นใจแล้วนะ เพราะว่าขี้โคลนก็ เอาออกไปก็ไม่ใช่น้อยๆนะ เกือบจะครึ่งของครึ่งสระอยู่แล้ว เนี่ยดินข้างล่างนี่แข็งดีนะ ดีไม่เจอหิน ถ้าเจอหินเนี่ยโหงานเข้า ฟันหมดแน่ฟันเจ้าปีศาจ มาหาหัวหน้าโจนี่ยืนได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ ทางอื่นไม่ต้องไปพูดถึง ไปไม่ได้ นอกจากพายเรือหรือไม่ก็เดินลุยไปฮะ เลยเห็นได้แต่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวโอ้แดดเริ่มออกแล้วครับแดดเริ่มออกแล้ว อ่า ขุดล้วงให้ลึกๆแล้วก็เอาขี้โคลนลงไปนะฮะ ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าระดับ เขาถ่ายไปแล้ว เขาบอกเมตรห้าสิบเราขุดไปสองเมตรเลย เพื่อโยนขี้โคลนลงไปข้างล่างฮะ นี่มันทอยไม่ถึง อ่ะพยายาม เอาขี้โคลนออกครับเพื่อจะได้ล้วงดินแห้งขึ้นมากอง แบบตรงนี้นะฮะนี่แบบด้านขวามือนะฮะ นี่นะครับบ่องานหลวงของหัวหน้าโจ้ยจะอยู่ประมาณแค่ ถึงตรงนั้นแหละฮะ ความกว้างประมาณสามสิบหกเมตร ยาวนี่ตลอดเลยตั้งแต่หลังกุฏิ พระมายันถึงนี่ฮะถึงท่อสูบซิ่งนี่ แต่ปัญหางานนี้มันอยู่ที่ขี้โคลนนี่แหละดินเปียกดินเละนี่แหละ ทำยังไงที่จะออกให้ ให้หมดได้ไวฮะ ถ้าหมดเมื่อไหร่ปุ๊บก็สบายเลยเพราะว่าข้างล่างเป็นดินแข็งอยู่แล้วแห้งด้วย แต่น้ำก็ยังมีซึมมานะ ซึมมาจากไหนก็ทางนู้นนะฮะ ทางฝั่งนู้นนะฮะ ตราบใดถ้าน้ำยังมีอยู่ฝั่งนู้น มันก็สามารถซึมลงมาได้ครับ มีท่อซิ่งสักอย่างไม่ต้องกลัว ซึมมาเยอะๆก็สูบเอาครับทีเดียว นี่หัวหน้าโจยกำลังไล่นะ โอ้โหบางจุดก็ขี้โคลนหนาเหมือนกันนะเนี่ยอย่างตรงเนี้ย เกือบจะสองเมตรเลยนะขี้โคลนนะ อ่านี่ไล่มาไล่มาให้มันยิงให้มาถึงฝั่งนี้ฮะเพื่อให้เจ้าส้มเช้งตักขึ้นหกล้อดำได้ อ่าจากนั้นก็เอาขึ้นสักหน่อย กันน้ำไว้กันน้ำ เผื่อเจอฝนตกหนักๆ อ่า ไม่มีอาวุธเลย ไม่มีไม้คอยไปแคะบุ้งกี่หรือไง ใช้เคาะเอา ทำมาได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ ที่เหลือยังก็สบายฮะโอ้โหเห็นน้ำ งานนี้มีแต่น้ำ กับขี้โคลน ดูหลังรถเทรลเลอร์ดิ มีถังน้ำมันด้วย เอามาตุนไว้เลยเตรียมไว้เลยครับ ไม่ต้องย้ายกลับ เอาแต่เทรลเลอร์กลับเอาแม็คโครฝากวัดไว้ นู่นจูเนียร์ก็อยู่นั่นเจ้าเล็กพริกขี้หนูฮะ เดี๋ยวซูมไม่เห็น จอดอยู่นู่นคอยขี้โคลนครับอยู่นู่น ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยโอ้โห รอบนี้เต็มมุ้งกี้เลยครับ เอาให้เต็มเลย โอ้โห นี่ ถ้าน้ำไม่เท่าไหร่นะถ้าขี้โคนี่โอ้โหมันกระเด็นไกลจริงๆนะ อีกหน่อยเนี่ยผมจะให้เลิกขับแมคโครไปตีกอล์ฟแล้วเพราะว่าสวิงเก่งฮะนี่ <laughs> สวิงนี่มีการหมุนอีกรอบหนึ่งเอาเข้าไป จะเอาให้ถึงให้ได้เลยใช่ไหม โอ้โอ้โห โอ้บอมลูกนี้โอ้โห ถึงนะแต่ไม่โดน ถึงอยู่แต่ไม่โดนโอ้โห สวิงเก่งอย่างนี้ไทเกอร์วูด อายเลยแหละ อีกหน่อยเลิกขับแมคโครไปตีกอล์ฟแล้วสวิงเก่งแบบนี้เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมีการคัดด้วยนะ กะว่าจะให้ผมเปื้อนให้ได้ยังไงเนี่ย ดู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  โอ้โห อย่างกระจุดพลุ ดีถ้าเข้าอีกประมาณสักห้าเมตรนี่โดนแน่นอนเนี่ยเต็มเต็ม อ้าวทำงานไปทำงานไป โอ้โห โดนบอมกี่กี่ลูกเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ย ไม่ใช่ห้าหกลูกกันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะมาช่วยกันแล้วมั้งทีมงาน อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมาพรุ่งนี้ได้มาหรือเปล่า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่เวียนหัวไงน่ะ เย้ มีการโชว์ โชว์ให้ดูบอมใส่ทางนู้นใส่น้ำ เอาเข้าไปลูกพี่อันไหนที่ทำแล้วมันสบายใจทำเข้าไป ได้มีรอยยิ้มก็ดีใจแล้วใช่ไหม วันนี้ก็คงจะ ไล่ขี้โคลนกับเอาดินข้างล่างครับดินแห้งๆขึ้นมาครับมากองไว้เหมือนตรงนี้แหละฮะ ดูดิโอ้โหตรงนั้นขี้โคลนเกือบสองเมตรนะ กว่าจะถึงดินดินแห้งดินแข็ง อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ